Nice.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก่อนอื่นผมขอวัดสุดก่อนเลยครับ ซ้ายมือครับ ป๊าบ ก็บอกแล้วว่าผมมาวัดสุดท่านผู้ชม วัดสุดครับ มาไม่เอ่ย เขามาแล้วครับ โอเค จะวัดสุดอย่างนั้นเหรอเพื่อน รอบนี้ผมน่าจะบุกโมงบ้างครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้เดินโมงนานแล้วนะครับเนี่ย
Okay.
วัดสุดครับ วัดสุด วัดสุดครับ วัดสุด โอ้โห ปั๊บ หาที่แอบเรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห วัดสุดครับ วัดสุด <laughs> แม่งยิงโคตรแรงเลยครับ เอ้ย ไอชุบ โอ้โห เรียบร้อย timing ปืนที่สดกว่านี้ไม่มีแล้วท่านผู้ชม ผมขอบอกไว้เลยครับ <laughs> โอ้โอระเบิดลอยมา หาจังหวะเจอแล้วก็เดินเลย หวัดดีเพื่อน ซ้ายครับ โอ้โห ไม่ได้แฮะ ถ้าผมเปลี่ยนกระสุนก่อนผมว่าผมน่าจะรอดท่านผู้ชม แต่ดันรีบไปหน่อยครับ โอ้โอ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมแสงมันเยอะจังเลยวะเนี่ย อุ้ย เกือบแล้ว เอ้ย เพื่อน ผมจะขอปาระเบิดหน่อยครับ โอ้ สะพานเดินมาแล้ว อ่า ระเบิดฟรีครับ อีกสักลูกหนึ่งไป โชว์หน่อยสิ โอ้ ไม่ได้เลยแฮะ จะทำอะไรเพื่อนผม สวยครับ my friend ผมโคเวอร์ให้อยู่ครับ เพื่อนเราบอกว่าโมงครับ ก็เรียบร้อยไปดี อ่ะ ผมเก็บให้แล้วเพื่อน โอ้โห ได้แค่คิวเดียว เอ่อ รอบนี้เล่นยาวบ้างครับท่านผู้ชม เกิดเรามีครับ อ่า ตายไปดิเพื่อน สวยเพื่อน เอ่อ ผมลองบุกเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ขวามือผมมีครับ อ่ะ ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งคิว ตรงนี้เงียบนะเฮ้ย ตายเพิ่มไปอีกครับ เหลือคนเดียวแล้วท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้สวยเพื่อน ได้ครับได้ เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ วู้ แอบไว้ก่อนท่านผู้ชม ขวามือครับ โอ้โห ไม่ได้ว่ะเฮ้ย รอบนี้ผมบุกยาวเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ป๊าบ มองมีครับ โอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาแหละท่านผู้ชม ผมมาวัดสุด เอ้ย โอ้โห เอ็งออกมาได้ถูกเวลามากเพื่อน อย่าเพิ่งเกิดนะ ผมจะเปลี่ยนกระสุนก่อน เฮ้ย เขาโดนหลังเขายิงครับ ไอ้นม เฮ้ย เอ็งก็จะวัดสุดอย่างนั้นเหรอเพื่อน โอ้โห ผมเลยยอมใจเขาเลย เฮ้ย โอ้โห เอ็งก็โหดเกิน เอาลูกซองไปยิงเขาอะ ไม่เปิดโอกาสให้เขาได้เฉิดฉายบ้างเลยหรือ เฮ้ย ทีใครทีมันไว้เพื่อน เอ่อ หน้าผมมีครับท่านผู้ชม หุ้ย โอ้โห เขาเล่นผมสะดุ้งเลยว่ะเมื่อกี้นี้ โอ้ย โดนขวายิงอีก ขวามือผมครับท่านผู้ชม เออ เฮ้ย ขวาครับ โอ้โห ก็ ก็คนมันไวอะครับ โทษที อยู่ไหนอีก ซ้าย ตรงแคบมีครับท่านผู้ชม เฮ้ย ชุบ อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย อุ้ย ยิงลมเฉย เฮ้ย ระเบิด โอ้โห วัด วัด จะวัดสุดไหมล่ะ จะวัดสุดไหมล่ะ ฮะ เอ้ย อย่าห้าวเป้งเดี๋ยวไอ้นม แถวเนี้ยพี่คมรั้วเปล่า ปาระเบิดไว้ก่อนครับ ในโกดังมีท่านผู้ชม เอ้ย อะไรล่ะ อะไรล่ะ โอ้ เฮ้ย โทษที โทษที โทษทีไอ้นมพี่มันไวว่ะ ซ้ายครับ อุ้ย เขาโดนเบิ้ลหัวไปเฉยเลย โอ้โห อย่างนี้ก็สวยดีครับ มัจจุราชเหรอ คอมมีท่านผู้ชม ขวาครับ โอ้โห เอ็งจันเนียนเกินไปแล้ว อ่ะ เอาระเบิดไปกินซิเพื่อน โอ้โห คอมครับ อ่ะ เขาออกข้างนอกไปแล้ว เฮ้ย ชุบ มัจจุราชอย่างนั้นหรือ อันแน่ เบาได้เบาสิเพื่อน ไม่ต้องเล่นครับ จะเดินไปไหน โอ้โอ หน้าผมเลยท่านผู้ชม โอ้โห อุ้ย อุ้ย ไอ้นม โอ้โห <laughs> หลายทางชิบเป่ง เออ โกดังมีครับ เอ้ย ผมเดินลากได้เลยอ่ะ โกดังครับ ซ้าย ในโกดังยังมีอยู่ท่านผู้ชม อุ๊ย ระเบิดมา โอ้โห กำลังคิดเลยว่าหลังอย่าเข้านะ วัดสุดเว้ย วัดสุด วัดสุด สุดในรุ่นแล้วก็บอก เออ เรียบร้อย ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาออกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ